เย้เย้เย้เช้านี้ถึงเวลาแล้วที่จะมาหาของเล่นที่กองขยะ กองขยะที่พวกคน เอาของที่ใช้ได้มาทิ้งไว้น่ะ นี่ เอาอะไรดีนะ วันนี้จะมีอะไรเด็ดๆมาให้ชายเกิลบ้าง เอเอ อะไรน่าสนใจบ้างน่ะ เชอ โอ้ เฮ้ยใต้ต้นไม้ตรงนั้นน่าสนใจทั้งนั้นเลยน่ะ โอ้นี่มันเหล่า CatNap นี่นาทั้ง CatNap ด็อกเดย์เลยมันเป็นตัวที่แบบว่า เขาสร้างมาแล้วใช้ไม่ได้แล้วแน่ๆเลยน่ะ โอ้ถูกโละทิ้งชัวร์ๆเลย สงสัยมันจะไม่สวยเหมือนตัวจริงละสิโอ้โอ้ ชายก็เอาตัวไหนกลับไปดีนะอืม เอาไปเล่นที่บ้านน่ะหรือควรเอาไปสักสองตัวไปฝากบันนี่สักตัวหนึ่ง เอตัวไหนน่ารัก ทุกคนทุกคนช่วยชายก็เลือกหน่อยว่าจะเอาตัวไหนดีน่ะ อันนี้ตัวที่หนึ่งข้างหลังตัวที่สองข้างหน้าตัวที่สามตัวกลางตัวที่สี่อด็อกเดย์โผล่มาด้วยร่วมแจมเป็นตัวที่ห้าแล้วก็อันนี้เป็นตัวที่หก เอาตัวไหนกลับดีนะเลือกไม่ถูกเลยนะเยอะไปหมดเฮ้หกตัวแล้วเอาจริงๆมันก็น่ารักทุกตัวนะทำไมถึงโดนเอามาทิ้งกันหมดเลยเนี่ย น่ารักขนาดนี้ยังโดนทิ้งเลยอืม ชายก็ขอเลือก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 แบบจิ้ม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 นั่งก้ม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 ฮึบเงยหน้ามาเจอกับ อ่า ฉันก็เงยหน้ามาเจอกับเจ้าตัวที่สี่ CatNap ตัวที่สี่อันนี้ โอ้ถึงจะไม่เหมือนตัวจริงแต่ก็ดีแล้วที่มันหน้าตาไม่เหมือนตัวจริงเพราะตัวจริงมันน่ากลัวเกินไปน่ะ งั้นชายเกิลเอาตัวนี้แหละเป็นของชายเกิลหรือไปฝากบันนี่ดินนะ นี่ฉันเลือกไหนฉันเลือกมันแล้วหนึ่ง เชิบ นายเป็นผู้ถูกเลือกเชิบเออเออโอเค ต่อไปเป็นตัวที่สอง ตัวที่สองงั้นเอา ยกไม่ขึ้นแฮะ เอย เอองั้นฉันก็เอาไปก่อนตัวหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวเขาให้บันนี่มาช่วยยกสงสัยยกคนเดียวมันจะหนักเกินไปอันนี้วัสดุมันน่าจะแบบทำจากของหนักน่ะ โอเคงั้นเอาไปก่อนตัวหนึ่งตัวนี้ยกได้มันเบา
<coughs>
โอเค โอเค ยกกลับบ้านถึงบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยให้บันนี่มาช่วยยกต่ออีกตัวหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวชัยก็เอาไปตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวบันนี่ก็จะแบบว่างอแงอีกว่าไม่เอามาเผื่อ นี่ชายเกิลกำลังจะรีบไปนะอุ้ยแอบหนักเหมือนกันนะเนี่ยใช้เวลาเดินได้แบบอุ้ยค่อนข้างจะช้าน่ะเอ้ย มันหนักนะทุกคน นี่เจอกันที่บ้านนะ โอเค เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดเลยว่ายกมามันจะหนักขนาดนี้ ตอนแรกก็ว่ายกได้เฮ้ยมันแบบตัวนี้มันดูพิเศษกว่าตัวอื่นนะ แต่ก็อาจจะเพราะว่ามันโดนแยกมาอยู่ตัวเดียวมันก็เลยดูพิเศษ พออยู่รวมๆกันก็ดูหน้าตาเหมือนกันหมด เป็นตัวผิดพลาดน่ะ เป็นตัวที่โดนโละทิ้ง เอ ชายก็ว่าบันนี่ต้องอยากได้แน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวชายก็ไปเรียกมาเอาอีกตัวหนึ่งอะปิ้งปองปิ้งปอง
โอ้ ย
บันนี่เธออยู่หรือเปล่า
โอ้ ย หิวจังเลย ร้านลุงก็ไม่ได้เปิด โอ้ ใครเอาตุ๊กตาอะไรมาไว้หน้าบ้านเนี่ย
เอ้า
โอ้ตุ๊กตาสีม่วง
เธออยู่ข้างนอกเหรออะ
โอ้
อ้าวนี่ไงมาพอดีเลยคิดว่าอยู่บ้าน
อ้าว ไทเกิลหรอกเหรอ ก็คิดว่าใครเอาตุ๊กตามาทิ้งไว้ตรงถังขยะ บันนี่ก็ โอ้ สงสารมากเลยนะเนี่ย ชายเกิลเอาตุ๊กตามาทิ้งไว้เหรอ เข้าบ้านแล้ว
เอ้าไม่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 อันนี้ฉันยกมาเป็นของฉัน
โอ้หนัก
ฉันจะชวนเธอไปเลือกตรงกองขยะนะ มีคนเอามาทิ้งเต็มเลย
เหรอ เดี๋ยวเอารถไปดีกว่าถ้างั้น ชึก ๆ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 
เอ้ยฉันเอามาเผื่อเธอได้เล่นด้วย
ปิ๊ง ปอง ๆใครอยู่บ้านบ้าง ปิ๊งปองใครอยู่ไหม
เออนั่นนั่นนั่นบ้านเธอนะ
ปิ๊ง ๆ ๆ ๆ อา ประตูเปิด <chuckles> ชายเกิลเธอก็ไม่บอกว่าประตูเปิดอยู่น่ะ ให้ตายเถอะ ให้บันนี่รอได้ยังไงเนี่ย
เออฉันก็ว่าบันนี่อาจจะแบบแอบสับสนนิดหน่อยนะ มันอาจจะยังเช้าอยู่เชิบเชิบเชิบอ่ะมาเร็วมาเร็ว ฉันพยายามยกมาให้เธอด้วยอีกตัวหนึ่งแต่ว่าฉันยกไม่ขึ้นน่ะ งั้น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 ฉันฝากตัวนี้ไว้ในบ้านเธอก่อนนะ ไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันจะมีคนเอาไปทิ้งอีกเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันเอาตัวนี้เก็บในบ้านเธอก่อนเชิบเชิบเชิบเพิบเพิบโอ้ยติดยกเข้าบ้านอือโอเคโอ้ยโอเค เข้าบ้านปิดประตูให้เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะหาย
ชึบ
โอเค ไปเอาอีกตัวหนึ่งของเธอเราจะได้มีเล่นกันคนละตัว
เย่ อา Let's go Let's go Let's go
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ชนถังขยะหรอกเหรอชายเกิล
ใช่ใช่เลย
ใครเอาตุ๊กตาน่ารัก ๆ แบบนี้มาทิ้งไว้ตรงนั้นกันน่ะ
เอฉันก็ไม่ค่อยน่า
เธอได้เช็กดูดี
จะ
ๆ หรือยัง อาจจะเป็นด็อกเตอร์ก็ได้นะ เดี๋ยวเราก็โดนแผนของด็อกเตอร์จัดการอีกหรอก
ที่ฉันดูแล้ว โอ้ย
ชนเลยเนี่ย ชายเกิล เธออย่าชวนคุยมากได้ไหมเนี่ย ขับรถอยู่เนี่ยมันต้องใช้สมาธิ
โอเคโอเค
หือ
ตรงนี้แหละ
ซิป
โอ้โอ้โอ้ฉันว่าลงเลยดีกว่า
เนี่ย อา โอ้ มีหลายตัวด้วย น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย เจ้าตัวนี้น่ะ
ใช่นะสิเธอชอบตัวไหนฉันเลือกไปแล้วหนึ่งตัวจากหกตัวตรงนี้ แต่ว่าฉันพยายามยกแล้วแต่ฉันยกไม่ขึ้น
อือยกกลับบ้านยังไงอะ วันนี้ได้อยู่
อ่าเอาไปเล่นที่บ้านเอาไปเล่นที่บ้าน ชื่อตุ๊กตา CatNap เห็นไหมมันดูน่ากลัวน้อยกว่าตัวจริงเยอะเลยตัวจริงมันหลอนน่ะตัวตุ๊กตาแบบน่ารัก
ใช่ๆ ๆ จริงด้วย จริงด้วย นี่ นี่ลากกลับบ้านดีกว่า มีตัวอื่นอีกไหมน่ะ?
โอ้นั่นฉันเห็นมีหกตัวเลยแต่ว่า ตอนแรกฉันคิดว่าเธอจะ มา ไม่ได้เอารถมาน่ะแต่ถ้าเธออยากได้หมดเธอก็ยกไปหมดเลยก็ได้
ยกไม่ไหวแฮะ โอ๊ย ตัวนี้มัน
โอ้โอ้พังแล้วเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันเป็นตุ๊กตาที่พัง
ทะเลาะกับตัวเองอยู่
โอ้โอ้
ไม่เอา เอาตัวเดียวแล้วกัน ชายเกิลมันทะเลาะกับตัวเองน่ะ <chuckles>
ฮ่าฮ่าฮ่า เออฉันว่านี่แหละคงเป็นเหตุผลที่เขาเอามาทิ้ง
กลับบ้านด้วยกัน
ชึบ
จริงด้วยแฮะ ชายเกิลเธอพูดถูก
โอเค
ลากตัวนี้กลับบ้าน เพราะว่ารถเราจะลากไหวไหมน่ะ?
โอ้ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจแฮะ โอ้ได้อยู่เดนมันนี่
โอ้ ลากได้อยู่
โอ้โอ้โอ้ <laughs> มันกระเด้งกระดอนเออฉันว่าไปถึงบ้านมันคงยังไม่พังนะ
ถึงแล้วชายเกิล
โอเค โอ้มันยังอยู่สมประกอบดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอเค สมประกอบมากเลย เอาไปเก็บไว้ด้วยกัน <chuckles> ตัวนี้ของบันนี่
อ่ะใช่เลยเรามีเล่นกันคนละตัวของเธอหนึ่งของฉันหนึ่ง
เออ โอ้ เหมือนกันเลยน่ะ โอ้โฮ บันนี่ตั้งใจเอาสีม่วงมา สงสัยเพราะมันเหมือนกัน
เฮ้ย
เออ
เอามาเก็บไว้ในบ้าน
มัน ตัวมันใหญ่กว่าเนาะ
ที่นี่
เก็บไว้ในบ้านไม่ได้แฮะ
อ๋อของเธอตัวใหญ่กว่าของฉันอีกเหรอเนี่ยงั้นเอามาเล่นเลยก็ได้นะ
โอ้ ชายเกิลขยับได้ด้วยแฮะ
เอ๊ะเป็นนี่มันสายหน้า
โอ้โฮ มันหมุนตัว หมุนตัว หมุนตัว หมุนตัว
<laughs>
<chuckles> สุดยอดมากเลย
บันนี่มาดูกันของฉันน่ารักไหม
โอ้ โอ้โฮ ไหนเปิดไฟหน่อย น่ารักมากเลยชายเกิล แต่มันเหมือนเป็นตุ๊กตาที่มีคนอยู่เลยนะ เอ๊ะ มีช่องซิปด้วยแฮะ
เอ๊ะ
อื ม หรือว่าเขาเคยเปลี่ยนตุ๊กตุ่น
แต่มันเป็นตัวที่ถูกทิ้ง
เคยเปลี่ยนนุ่นมาหรือเปล่านะ ฟองน้ำภายในเขาน่าจะเปลี่ยนมาแน่เลย ไม่เหมือนของบันนี่ <chuckles> ของบันนี่ดูทำจากกล่องกระดาษกะหลงป๊ง
เอ๊ะ <laughs> แต่ฉันให้เธอเอ้ยโอ้ยบันนี้ฉันว่ามันไม่ใช่กล่องกระดาษแล้วน่ะ
เธอเป็นอะไรน่ะ
ฉันโดน
ก็มันล้มทับเธอเหรอ?
มันล้มทับฉัน
โอ้ โอ้ งงมากเลยนะ เอ๊ะ ชายเกิล ตุ๊กตาของเธอมันเดินได้นะ เมื่อกี้เธอเห็นเปล่าน่ะ?
เออมันอาจจะอยากมาช่วยฉันเอ้ย
นี่
บัน
เออ
นี่ฉันว่าท่าไม่ดีแล้วแหละ
มันน่า มันหลอน ๆ หน่อยนะ บันนี่ว่านะ
เอ้ยไม่น่าอ่ะเอ้ยมันเดินได้มันเดินเอ้ยมันมาจัดการเธอฉันว่าฉันไม่น่าเก็บของที่ทุกคนทิ้งแล้วกลับเข้าบ้านเลยนะ
ใช่ จริง แถมมีเชื้อโรคอีกต่างหากน่ะ
เอ้ยฉันก็พอลุกไหวแล้วโอ้ยจะว่าแต่จะเอายังไงกับไอ้เจ้าตัวนี้ดีน่ะมันมาอยู่ที่บ้านอย่างนี้แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเอากลับไปคืนที่กองขยะเหมือนเดิมดีไหมเออมันก็ต้องดีสิว่าจะเอากลับคืนกองขยะยังไงน่ะโอ้บันนี่ยังชักกระเดวกระเดวอยู่เลย เมื่อกี้ฉันก็ยกมาฉันก็จะยกมันกลับ นี่แน่ จับสตาฟไว้มันคงไม่ทำอะไรชายเกิลแล้วมั้ง ยกมาเหมือนเดิมก็ยกกลับเหมือนเดิม ฉันก็ไม่น่ายกมาเลยนะ โอ้ย สภาพ หลอนจริงหลอนจัง ตายแล้ว ทีนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะสิ แต่แล้วเข้าบ้านชายเกิลด้วย